โซดุกเออสสวัดีชาวโซเชียลแคมวันนี้มาอยู่กับดิวนะฮะวันนี้เราอยู่ส่วนน้องจอกกันะครับผมเรากำลังให้อาหารปลากันอย่างเพลิดเพลินวันวิสาข่าวันที่24นะฮะวันนี้คเขา24แหละ24ตุลาคม24พุทธศภาวันวันพระนนนคัับวี้เราจะมาจับปลาใช่แล้วโอ้โหดูครับสัปดาหครับเราจะมาดักบุญนะครับเปิดเงี้ยเนี่ยเปิดเงี้ยเปิดปลา ปล่อากาปาที่เพิ่งปล่อยไปกินแล้วปลาที่กินเข้าไปกจะดสิของตายเอเลมงัเสวัสดีครับเออแท็กมาให้ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะแท็กให้มาทำไรครับเนี่ยวันนี้หาเ้ปลาครับ นู่นเราไปถ่ายกับพี่โจ๊กกับน้องโบ๊ทรุ่นไม่ต้องถ่ายแม่พี่โจ๊กไม่มานี่ถ่ายพี่เดียวน้องดีมถ่ายมาแล้วโอ้สวกคารับจริงหรอน้ตเล่นอยาก็คือคนไม่เคยดิวเคยตกไปเหรอเคยตกไปท่อนขาเยแม่แก้งลึกไหมล่ะลึกไหมไม่ลึกก็มึนตื้นองี้ยก็ตกตรงนี้ใกล้ๆไม่ได้ตกไปกลางรุ่นไปถ่ายพี่เจมเพราทำไมอ่ะแกล้งแม่แกล้งมาดิ้นมาดิ้น โอ้หถ่ายนานไปเกินปกติตรงนี้จะมีเป็ดด้วยสายตาดีพอจะมองเห็นเยกหน่งสั้นอ่ะนี่ครับเป็ดอยู่นี่ฮะไปละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า